สวัสดีทุกคนกันด้วยครับอยู่กับ icemas นะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Bleach Brave Souls อีกเช่นเคยนะครับก็เรากลับมาพร้อมกับกาชาตู้ใหม่และตัวละครใหม่นั่นเองนะครับก็คือ เป็นกาชาจากนิยายนะครับก็มีพวก กินโจแล้วก็มีชิกิชิมะแล้วก็มีมายุรินะครับซึ่งตัวที่ผมต้องการในตู้นี้นะครับก็มีซิกิชิกิชิม <laughs> เอ้ยลิ้นพัน ซิกิชิมะกับกินโจนะครับมี2ตัวเพราะว่าชิกิชิมะรู้สึกว่าจะเก่งทางด้าน PVP แล้วก็ปราบจูแกมได้ด้วยนะครับส่วนกินโจก็จะมี ability หนึ่งที่ผมสนใจครับคือโจมตีซ้ำขนาดล้มนะครับก็เกมนี้มันถ้าศัตรูตัวไหนล้มมันจะไม่ตีนะครับส่วนมายุริผมก็คิดว่า เฉยๆนะไม่ได้อะไรมากนะครับ ส่วน step ที่ต้องใช้ต่อ5 step นะครับก็ใช้ประมาณ 1,100 นะครับเช่นเคยนะครับก็สำหรับกาชา20 กว่า step นี้นะครับก็ผมจะสุ่มสัก10 step ก็พอนะครับ ผมเอาจริงๆผมไม่อยากไปสุ่มตู้แยกนะเว้ย ถ้าผมสุ่มตู้แยกจริงๆผมก็อยากจะสุ่มแค่ซึกิชิมะนะครับโอเคเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า กับ step แรกมันจะทองหรือมันจะลุ้งนะครับ ไอ้ตู้นิยายเฮ้ยเฮ้ย ปฏิเสธ โหมาต้องอย่างนี้ดิ
過去の罪を理由に
มายุริ
変化を拒み続けるのは
มายุริว่ะ
だというものだよ。
<laughs> เยี่ยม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 เห็นไหม เอ๊ะทำไมเกมมันดูกระตุกกระตุกอยู่ ไม่อันนี้เป็นสีทองครับ ผมว่า มันมีอีกวะ ผมว่ามันน่าจะไม่มีแล้วมั้งทำไมเกมมันดูกระตุกกระตุกวะ เฮ้ยเปิดมามายุริเลยอ่ะ ผมว่า ซึกิชิมะกับกินโจต้องมาแล้ววะ ครับเราต่อกันเลยนะครับ ซึ่งรอบนี้ผมเตรียมเพชรมาอย่างดีนะครับกว่าจะได้ 2,000 กว่าเพชรนี่ก็ ยากพอสมควรเลยนะครับก็เจ็บกันไปกับตู้ของอารันคาที่ผ่านมา นี้มากๆเลยครับอันนี้ทอง ทองผมไม่คาดหวังอะไรมันเยอะนะ มาครับ step ที่3รู้สึกเราไปเร็วยังเลย เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยลุง
はじめまして。自分は
โอ้
産着の彦根と申します。
เฮ้ย ยังไม่มี ฮิโคเนะผมยังไม่มี ผมว่ามันต้องมี5ดาวอีกตัวหนึ่ง เชื่อดิผีเสื้อออกมาอย่างเงี้ย ตอนผมเปิดตู้อารันคานะครับอารันคา3ตัวนั้นนะครับโหรอบแรกเปิดมานี่แบบซึกิชิมะช่วยเลยอะแต่ได้ตัวซ้ำอะรู้สึกแบบ เฮงซวยมากเลยเฮ้ยตัวใหม่2ตัวละมีที่ฟาร์มเพชรละ มาครับ step ที่4ผมว่า step นี้ต้องทองว่ะเพราะ step ต่อไปมันการันตีเว้ย เฮ้ยเฮ้ย ลุงอีกแล้ว ไม่ใช่กินโจ กินโจหรือเปล่าวะ เฮ้ยเฮ้ยตัวใหม่เฮ้ย เฮ้ยกาชานี้เอาเรื่องนะเว้ย เฮ้ย มีอีกตัวเป้านี่ทอง นี่ทอง เฮ้ย เอาเรื่องน่ะกาชาเนี่ย คือลือน่ะไปต่อ กลืนน้ำลายเลยอะ <coughs> เอ้ย step นี้มันการันตีนี่ผมลืมไป ซึกิชิมะซึกิชิมะ เฮ้ย แม่งเอ้ย เฮ้ยไม่ใช่อ่ะ ไอ้เหี้ย ผมขอโทษนะครับพอดีตะกี้ผมตะบะแตกนิดหน่อยครับผมคิดว่าซึกิชิมะนะครับที่แท้คนอื่นนะเป็นเจ้าไวนะครับ มีตัวอื่นอีกเปล่า step การันตีมันต้องดีกว่านี้แหละน่า รู้สึกทำไมผมไม่ค่อยได้ตัวหลักตัวที่แบบเก่งๆในนัด
化け猫とはご挨拶じゃな。
อ๋อ
せっかく遊びに来てやったというのに。
อันนี้มีแล้วครับ โยรุอิจิเฮ้ย กินโจอีกแล้วว่ะ3ตัว แม่เจ้า โอ้ รอบเดียวออกตั้ง3ตัวเลยเหรอ แม่เจ้า โอ้โห ซึกิชิมะมาเถอะขอร้องผมไม่อยากไปเปิดตู้แยกของซึกิชิมะนะครับ เพราะผมอยากประหยัดเพชรไว้ตู้ใหม่บ้างนะครับ ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร ปฏิเสธหน่อยเถอะปฏิเสธปฏิเสธไม่ปฏิเสธ เนี่ยถ้า step แรกๆมันลุ้งหมด step หลังๆมันก็จะเหี้ยนะครับผมบอกตรงๆเลยแต่ถ้า step แรกมันแย่หลังๆ มันก็แล้วแต่ดวงอีกทีมาต่อครับ step 7สีลุงสีลุง3ตัว3ตัว2ตัวทำไมปฏิเสธ yes yes ตัวอะไร
はじめまして。自分は産着の彦根と申します。
มีแล้ว2ตัวแล้วนะ
半端な一撃が。
อีหนู เฮ้ยทำไมมันจอมันกระตุกกระตุกวะ ทวิตเด้ง
はじめまして。
อ้าว
自分は産着の彦根と申します。
อิโคเนะ อิโคเนะ3ตัว ห้า ใครอ่ะอ๋ออันนี้ไม่ใช่ อุ้ยตกใจเหี้ยกูนึกว่าได้5ดาว มายุริครับ ทอง หมด โอ้โหได้อิโคเนะมาตั้ง2ตัว สกิชิมะเถอะทำไมผมไม่เคยได้เมนหลักของตัวนั้นๆเลยอ่ะเวลาตัวใหม่มาอย่างตู้ของมาสกิมาผมได้แค่ริวเคนคนเดียวนะแต่ไม่ได้อิชชินกับอันนี้เฮ้ยต้องกดหน้าของซึกิชิมะเข้าไว้ต้องกดหน้านี้ มา เอาตัวเทพๆโหดๆขอร้อง ลุงเถอะปฏิเสธเถอะ ซึกิชิมะก็ช่วยหน่อยก็ได้ จริงๆตู้นี้ผมไม่ได้กินโจกับมายุริไม่เป็นไรนะแต่ขอได้ซึกิชิมะ มาครับ step ที่9สัตว์กูลุ้นอะลุ้นเหี้ยๆเลย เฮ้ย3ตัวปฏิเสธ ซึกิชิมะเหอะตะกี้ข้อความเข้า
戦いに理由はいらねえ。本能の示す道筋に従え。
ไม่ใช่ซึ โอ้โห
今の私はただ。
อันทอง คือตะกี้เสียงมันก็ไม่ใช่ซึกิชิมะอยู่แล้วอะ อันนี้ม่วง ม่วง ม่วง เอ้ยกู เริ่มหมด กูเริ่มหมดกำลังใจแล้วนะ อันนี้มันทองอะ หายใจเข้าลึกๆมาครับสเต็ปสุดท้ายนะครับ ขอ ซึกิชิมะจงสถิตอยู่กับผมเพราะผมไม่อยากไปเปิดตู้แยกของพี่แกนะครับ แล้วผมก็ไม่มีจูแกมไว้ลง PVP ผมก็เลยอยากได้ซึกิชิมะไปปราบจูแกมนะครับแค่นี้แหละ เหตุผลที่ต้องการ สาธุสาธุสาธุนะโมธัมมังนะโมธัมมัง ซึกิชิมะซึกิชิมะซึกิชิมะเสียงผู้ชาย เฮ้ย ขออีกตัวได้ไหม ขออีกตัวได้ไหม ขออีกตัวเถอะ อีกตัวเถอะ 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 ขออีกตัว โอ้ ไม่ได้ซึกิชิมะไอ้บ้าเอ้ย ได้ตัวใหม่มาประมาณ 3-4 ตัวเองอะ เศร้านะ เนี่ยทำไมตัวหน้าตู้ที่แบบอันนี้มันไม่เคยออกเลยว่าออกแต่หลังตู้อะ แต่ตัวใหม่มา2ตัวก็ดีอยู่นะ ไม่เหมือนกับ ตอนกาชาของ ใครวะ ลูเคียวะ ไม่เหมือนกับกาชาลูเคียครับลูเคียนี่กาชาของอิจิโกะกับลูเคีย10 ปีนะครับ อันนั้นคือไม่ออกเลย เราได้มา1 3 5 6 7 8โหได้มาตั้ง10ตัวเฮ้ยผมว่า รอบนี้คุ้มนะได้กินโจมาก็ดีอยู่แหละเดี๋ยวจะไปปั้นกินโจเพราะเห็น skill มันดีนะครับโจมตีศัตรูที่ ล้ม ได้มายูริมาตัวเดียวเองอะส่วนอีกคนนี้นี่มาตั้ง3ตัว เราคงต้องไปเจอกันจริงๆกับตู้แยกของซึกิชิมะนะครับ ถ้าผมฟาร์มเพชรทันนะครับ ถ้าผมฟาร์มเพชรทันผมจะไม่มาเปิดตู้แยกของซึกิชิมะครับเนี่ยดูตัวในตู้ดิมันมีตั้งหลายตัวแต่ออกซ้ำมันก็ดี ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีหรอกแต่ว่าแบบ อย่างน้อยออกหน้าตู้ครบอย่างนี้ก็ดีอะนะครับ ก็คือเบียวคุยะกับงิน ตรงฝั่งล่างนะครับตรง แถว2นะผมยังไม่มีผมตอนแรกผมก็อยากได้เพราะจะเอาไปฟาร์มเพชรนะครับ แต่ได้กินโจกับมายุริมาเยอะนี่ก็ กินโจได้นี่แบบ ก็ดีนะครับส่วนอิโคเนะนี่ ก็ไม่คิดว่าจะได้แต่ถ้าได้ก็ดีนะครับ โอเคครับก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ถ้าฟาร์มเพชรทันนะครับก็ไว้เจอกันนะครับในตู้ของซึกิชิมะนะครับเพราะผมไม่มีคำบรรยายจริงๆนะครับก็ ในตัวพวกนี้มามันก็ดีอยู่นะครับดี เลยแหละ แต่คือถ้าพวกนี้ไม่ออกแล้วซึกิชิมะออกตัวเดียวเนี่ยผมก็ดีใจนะเว้ยเนี่ยดู PVP ผมไม่มีจูแกมกับ ผมไม่มีจูแกมไงผมก็เลยรู้สึกแบบ ตัวเองช่างอ่อนแอใน PVP อะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยเจอแต่คนแบบสูงๆนั่นเลยนะครับ บางคนก็มีแอดคินบางคนก็มีจูแกมนะครับ ผมก็จะตายห่าโอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับถ้าเป็นยังไงก็ จะว่ายังไงดีล่ะถ้าฟาร์มเพชรทันนะครับก็เจอกันในตู้ของซึกิชิมะนะครับในตู้แยก ของพี่แกนะครับส่วนตู้แยกของกินโจกับมายุรินะครับผมขอดูตัวในตู้ก่อนนะครับว่ามันมีตัวอะไรดีกันบ้างนะครับแล้วผมก็ ลองตัดสินใจดูอีกทีนะครับแต่ถ้าฟาร์มเพชรทันแล้วไว้เจอกันในตู้ของซึกิชิมะนะครับโอเคครับขอบคุณทุกคนที่รับชมก็ผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ผมอาจจะลิ้นพันไปหน่อยนะครับพอดีแบบมันลุ้นไปด้วยไงว่าจะเกลือไม่เกลือนะครับ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยครับขอบคุณทุกคนที่รับชมครับผมบ๊ายบายครับฮู้